ก็สิมาเฮ็ดต้มยำเนาะ เครื่องปรุงเนาะพี่น้อง แล้วก็เห็ด เห็ดนางฟ้า แล้วก็มีกุ้งเนาะ มา เราไปเฮ็ดกินกันเลยพี่น้อง ต้มยำน้ำข้น กราบสบายดีสวัสดีเด้อ ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวเป๋า Channel พี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเนาะต้มยำพี่น้อง นี่ก็เครื่องเราลงไปก่อนเลย พวกตะไคร้แล้วก็มีใบผักกูดแล้วก็ข่าเนาะพี่น้องลงไป เอาเฮ็ดต้มยำน้ำข้นเด้อพี่น้อง ลงไป เอาพริกลงไปนำ พริกข้าวซอยนี่ลงไป มันเดือดๆเนาะพี่น้อง แล้วเราก็สิมารสดีเขาใส่เนาะ ง่ายๆพี่น้อง สูตรนี้ นี่คือเห็ด เห็ดนางฟ้าเนาะ เอาใส่ลงไปก่อนพี่น้อง ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งน้ำดังเนาะ อย่ามันทดกับปลาหมึกนี่พี่น้อง นี่ เออ ต้มยำน้ำข้นเนาะพี่น้องเนาะ ฝีมือบ่าวเป๋ามื้อนี้ แซ่บแน่นอนพี่น้อง มันเดือดเนาะ ใส่เกลือนิดนึงเนาะ แต่น้ำมันจะเข้มนิดเดียวพอ อ่ะพี่น้อง เราจะมาใส่พริกเผาเนาะ ให้มันเพิ่มสีสันหน่อยพี่น้อง อืม ตักบ่ได้ปะ จะได้ปะ นะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วก็ใส่นมข้นเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาใส่ทีหลังหรือว่าใส่ก่อนเนาะ ก็บ่ฮู้ เราก็เฮ็ดครั้งแรกพี่น้อง มาใส่กันเลย ใส่หลายบ่พี่น้อง หรือว่าจั่งใดเนาะ เราก็บ่ฮู้ เพราะว่าเราเพิ่งเคยเฮ็ดครั้งแรกพี่น้อง อืม พอแล้วพี่น้อง สองช้อนเนาะ น้ำปลากับอันนี้เนาะ ผงนัว เราก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้ว บ่ฮู้ว่าสิแม่นอยู่บ่เนาะสูตรนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอากุ้งลงพี่น้อง อ่า เดี๋ยวใส่น้ำปลาอยู่พี่น้อง ครั้งแรกเฮ็ดเนาะ หม้อเดือดเลยพี่น้องเอากุ้งมาเลยนี่ กุ้งกับปลาหมึกพี่น้องเขาซื้อมา ลงไปเลย อ่าเต็มหม้อเลยพี่น้อง แล้วก็เอากระเทียมลงเนาะกับหัวหอมพี่น้อง อืมเอาเห็ดหม้อเลยนะ เพิ่งเคยเห็ดเนาะครั้งแรก โอ้ว่าสิเป็นตากินได้บ่เนาะพี่น้องเนาะใส่นมอีก โอ้ว่าใส่หลายใส่น้อยใส่หม้อได้ให้เฮาก็ได้ อืม หม้อกำลังเดือดพี่น้อง ปลาหม้อมันเดือดก่อน แล้วจะเอาผักมาใส่เดี๋ยวจะให้เบิ่งสีหน้าสีตามันพี่น้องหน้าตามันโอ้ นี่หน้าตามันจะกินเนาะพี่น้อง เฮ็ดเองกับมือ ปลาหม้อมันเดือดกับพี่น้องเนี่ย พี่น้องเอาไปหาสิมาใส่ผักเนาะ นี่ เอาไปเลยครับ เอา มันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็น่ากินอยู่เด้นี่ หอมถ้วยๆอยู่พี่น้อง โอ้กะทิมันแตกอะ ผิดสูตรอยู่เด้พี่น้อง จะชิมก่อน อร่อยอยู่พี่น้อง ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงพี่น้อง อืมเสร็จแล้วพี่น้องมาใส่เบิ่งสีหน้าสีหน้าตาสิเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ น่ากินบ่ มาเราสิมาตักใส่ถ้วยกันเด้อพี่น้อง ตักถ้วยแล้วตักใส่ถ้วยกันเด้อเนี่ย กุ้งคนด้วยพี่น้องเขาต้มนานหลาย เขาสิบีบบักนาวใส่น้ำดังเลยพี่น้องเนาะ เอาเลย เรียบร้อย ไปไปกินกันได้พี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวนำบ่าวเปาพี่น้อง แซ่บๆมากันเนาะ สดหนาวกัน อืม ออกเปรี้ยวๆนะพี่น้องนะ เปรี้ยวๆแบบ กลมๆนะพี่น้องเข้มข้น สิได้แต่บ่เผ็ดพี่น้องเราก็ซอยใส่อยู่พริก มาแซ่บๆนะอืม ปลาหมึกพี่น้อง คำใหญ่ดอกสดน้ำอืม ออกเปรี้ยวนิดๆแซ่บ กินกับข้าวสวยอืม อืม สดน้ำ อืม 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 คักๆพี่น้อง เอาไปใส่นมข้นหลายโพดมันน่าแก้มือใหม่พี่น้อง ส่ำนี้ก็อร่อยอ่ะ อืม เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ไปเฮ็ดกินเองได้เนาะที่บ้านพี่น้อง อืม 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 มีแห้งคักพี่น้องไปสดน้ำ อืม อืม กินกำลังร้อนๆนี่อร่อยพี่น้อง คลิปนี้เราก็สิได้ส่ำนี้พี่น้องเนาะเราสิขอไปกินกันมา ก่อนอื่นก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวเป๋านี่เด้อพี่น้องเพื่อให้เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้ช่องผ่านไปไวๆ สุขุสุขคนนั่นแหละพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดก็ตามเนาะอยู่ประเทศใดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเป๋านี่เด้อพี่น้อง คลิปนี้เราก็สิลาไปก่อนบัดนี้สวัสดีครับ